ยังไม่เห็นกัน
หรือว่า
นะแอนอาจจะเดินไปฝั่งนี้
ป้องกันตัวเองก่อน
อ่า ฝากค่ะ Beauty Gems คอลเลคชันใหม่เนาะ
ค่ะก็ฝากทุกคนเข้าไปดูคอลเลกชันใหม่ของ Beauty Gem นะคะ มีความทันสมัย มีความสีสัน แล้วช่วงนี้เป็นช่วง Pride ด้วย ก็มีแบบ Rainbow มีความ colorful ด้วยนะคะ Everyday Look ก็ใส่ได้ ไปต่างประเทศก็ใส่ได้ค่ะ ก็ฝากทุกคนมาเชิญมาเชิญดูคอลเลกชันต่างๆค่ะ
มาช็อป อ่าโอเค อ่ะ ขออนุญาต
จะตอบเรื่องไหนก่อนครับ อ่ะ
เรื่องเอาเรื่องล่าสุดก็ได้
ทัวร์ลงค่ะ
ดราม่าที่ผ่านมา
แล้วดูนะคะ
พอมีเรื่อง
แล้วดูนะ ตอนให้ตอบให้ตอบไปฝั่งนี้ หรือว่าให้ตอบ
ฝั่งโน้นเอา
มองตรงกลางก็ได้ลูกอ่า
เอาที่หนูเป็นธรรมชาติเลยลูกเพราะว่าเดี๋ยวเขาไอ้นี่
เออมองตรงกลาง ได้อ่าล่าสุดก็จะมีดราม่าที่ประเด็นล่าสุดอะเนาะเรื่องตอบคำถามเรื่อง
ที่เรา ที่เราให้ตอบสัมภาษณ์ไป
วีนาโซโล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีดราม่าตามมาเราพอได้เห็น feedback กระแสบ้างไหม
เห็นบ้างค่ะ แต่ว่าไม่